ดูทำดูทำ
ดูทำมันก็
<laughs> ขอนะคะ
มีการขอครับ โดนแกล้งเลยครับ ดูเลยครับเดี๋ยวดูปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะครับ
เรามาดูนะคะ ว่าน้องขุนจะเป็นยังไงในเมื่อกล้วยอยู่ต่อหน้านะคะ แต่พ่อไม่เอาให้นะคะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้คุกเข่าเลยค่ะ โอ้ขอ <laughs>
มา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 
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับพระเอกช่องของเรานะคะ สีดอขุนเงินค่ะ นี่ก็ควาญรักนะคะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมควาญรักนะครับผม วันนี้ นำกล้วยสวยๆนะครับมาให้กับสีดอขุนเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาแกล้งสีดอขุนเงินนะครับ นี่นะครับ
ก็ขอบคุณไปทาง FC นะคะสำหรับกล้วยนะคะ
นี่ก็ได้วันนี้ได้กระเป๋าสวยๆนะครับผม กระเป๋าสวยๆจาก FC ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับผม มาให้ควาญรักได้ สะพายเวลาไปเลี้ยงช้างนะครับ
สวยมากเลยค่ะ
อยู่ FC ท่านนี้ส่งมาจากอำเภอสารภีนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกระเป๋าสวยๆนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับกล้วยนะครับ จาก FC ใจดีนะครับสนับสนุน ให้กับช้างของ เรานะครับผมสีดอขุนเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาสูงบน น่า
<laughs> บอกง่ายมากเลยค่ะ
สั่งได้ดังใจนะครับ
<laughs>
มีการถอยแล้วครับมา ดิเร็ว มาแล้วครับ
ดูนะคะเขาจะทำยังไงนะคะ
สูงบน สวัสดีครับเสียง
<laughs> ยื่นหน้ามาให้ป้อนนะคะ
เอาถอยไปถอยไปถอยไป สูงบน สวัสดีครับ ขาสวยๆครับขาสวยๆพี่ กินอร่อยมากนะครับ เสียงดังๆ เสียง
เคี้ยวอยู่
เอาหอมแก้มก่อนจุ๊บเร็วจุ๊บ เอาจุ๊บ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 
<laughs>
หอมแก้มจุ๊บเนี่ยจุ๊บ
จุ๊บไหม
จุ๊บนี่จุ๊บจุ๊บแก้มก่อน จุ๊บเร็ว จุ๊บ
อ่า
จุ๊บจุ๊บหอมหอม
อ่า
จุ๊บ จุ๊บดีดี
อ่า
เนี่ย ยีกล้วยนี่ทำได้ทุกอย่างนะครับโอ้หลุดครับ ยีกล้วย ทำทุกอย่างนะครับ ครับ โอ้ แสบแก้วหูครับ
เสียงดังมาก <laughs>
เสียงดังมากครับ แสบแก้วหูนะครับผม เอาเต้นเร็วเต้นสวยๆเอาเต้นเอายกเต้นเอาเต้นดีๆก่อนเต้นนะสวยๆเต้นดีๆเอาเต้นเต้นสวยๆก่อนเต้นเร็วเอาเต้นเต้นเอาเต้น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 เอาเต้นเต้นเต้นกัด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 เอาสูงบนดีๆเต้นดีๆ
อืม
กัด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 เอาเต้นดีๆเอ้ยเต้นเต้น
เดินตามกล้อง
เต้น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 ดีๆสวยๆงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัด
อ่า
เอาเต้นสวยๆก่อนดีๆเอองัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัด
<laughs> ทั้งเต้นทั้งอยากกินกล้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาหลอกล่อนะครับ เอาสูงบน ไอ้ยเอาครับสวยๆขาสวยๆลงดีๆครับสวยๆ ครับดีๆสวยๆขาลงสวยๆดังๆหวานๆ
<laughs> อืม
นี่ เดี๋ยวมาลองดูความสามารถนะครับของสีดอขุนเงินนะครับ เอากอด กอด เอากอดพ่อเลยกอด กอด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  กอดดีๆโอ้มื
<laughs> มือหากล้วย
อยังไม่ดีนะครับมือนะครับ
<laughs> แอบกอดแล้วมือมาหากล้วยนะคะ
เอากอดดีๆสวยๆกอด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  รัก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 นะครับ กล้วยก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้ควาญรักไปเอากล้วยอีกก่อนนะคะ
คุณเงินจะทำยังไงนะครับ
ควาญรักจะแกล้งน้องขุนนะคะ น้องขุนจะทำยังไงคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
โยกเลยครับโยก
อือฮึ หนูทำหนูทำ
ดูทำมันก็
<laughs> ขอนะคะ
มีการขอให้ครับ
อืม
โดนแกล้งนะครับ ดูเลยครับเดี๋ยวดูปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะครับ
เรามาดูนะคะ ว่าน้องขุนจะเป็นยังไงในเมื่อกล้วยอยู่ต่อหน้านะคะ แต่พ่อไม่เอาให้นะคะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้คุกเข่าเลยค่ะ โอ้ขอ <laughs>
มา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 โอ้ย อ่ะ
อืม <laughs>
เอาทำยังไงนี่เอาทำยังไงเอาทำยังไงเอา หิวทำยังไง
เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่นะครับ
น้องขุนเวลาที่เคี้ยวกล้วยจะชอบหลับตานะชอบทำตาเยิ้มๆ
เอาสวัสดีครับสวยๆขาสวยๆครับเร็ว ไอ้แหน่ สวัสดีครับสวยๆอันน่ะ
อืม อืม
อันน่ะ
ขอนะคะ จุ๊บขอ
เอาสวัสดีครับ ครับสวยๆ กินอย่างอร่อยอร่อยครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ
ลมแรงครับ
ลมแรงควานรักก็ตามเลยค่ะ ควานรักเป็นเหมือนภูมิแพ้นะคะ โดนฝุ่นโดนอะไรนี่จะตาแดงเลยควานรัก
เอาเต้นเลยเต้นสวยๆเอางัดงัดงัดก่อนเร็วงัดงัดเดินงัดสูบนงัดเลยเอางัดงัดงัด
<laughs>
เต้นงัดเลยเต้นเต้นเลยเต้นเอาเต้นเอางัดเต้นงัดงัดงัดเอางัดงัดงัดเอางัดดีดีงัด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 ดี
งัดแป๊บเดียวก็ขอแล้ว
งัดดีดีเต้นงัดเร็ว งัดดีดีเต้น ได้นะครับ
ขออย่างเดียวเลยค่ะ
เดี๋ยวให้กล้องมาดูฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวให้
แล้วเรา
ใส่กล้อง
ก็น้องขุนก็เดินตาม <laughs>
เอาใส่ตัวแล้วใส่ตัวใส่ตัว
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะคะ
ใส่ตัวใส่ตัว
ให้ควานรักอยู่ฝั่งโน้น
ใส่ตัวดีๆใส่ตัว ไอ้ยา ใส่ตัวใส่ตัว
<laughs>
ไอ้ยาโอ้บอกให้ใส่ตูดมีแต่งัดอย่างเดียวเลยนะครับ สายงัด
เงินสายงัด <laughs>
เอา หลุดครับหลุด กล้วยหลุดแล้วโอ้ย
ดูหน้านะคะ <laughs> เดินตามนะคะ
สวัสดี สวัสดีครับสวยๆขาสวยๆครับ สวยๆ ขอบคุณขอบคุณก่อน
เก็บกินนะคะ เก็บกินทุกลูก เสียดายของนะคะ
เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ
ให้กินเต็มมือเลยค่ะ โอ้เอาใส่ปากสองหวีเลยค่ะควาญรัก <laughs> กินหมดเลยค่ะ ค่อยๆเก็บนะคะ ลูกที่หล่นนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมงานของเราแล้วก็ ที่ส่งกระเป๋าแล้วก็ กล้วยมาให้กับช้างของเรานะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ